บ้านจั๊กจั่นอคัมย์สิริเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ช่วงหนึ่งมีข่าวโด่งดังมากๆเลยค่ะกรณีที่เจ้าตัวเองนั้นจะแต่งงานกับไฮโซหนุ่มคนใหม่แต่จั๊กจั่นอคัมย์สิริเป็นนักแสดงมากความสามารถที่โลดแล่นในวงการมานานแล้วก็เข้าพิธีวิวาห์กันกับไฮโซหนุ่มเควัฒนาซึ่งจั๊กจั่นเผยถึงความรักในอดีตของเธอว่าเคยวิวาห์ล่มเมื่อสิบปีก่อนไม่มีเรื่องไหนใหญ่ไปกว่านี้แล้วแหละแค่หายใจยังทำไม่ถูกเลยมันกระทบต่อชีวิตในทุกๆด้านรู้สึกแย่มากร้องไห้ทุกวันตอนนั้นในความคิดมีสองทางคือหนีปัญหาทุกอย่างไปอยู่อเมริกากับพี่ชายและอีกทางก็คืออยู่สู้พัฒนาฝีมือให้เป็นคนที่จดจำอย่างผู้ชมแล้วก็ทำให้จันเองตั้งเป้าว่าจะเป็นนักแสดงที่มีความสามารถไม่ใช่ดาราเพราะดาราเนี่ยคือกระแสแต่นักแสดงมันต้องใช้ฝีมือซึ่งก็เห็นจากการที่จันแสดงแทบทุกบทบาทเพราะว่ายึดคำสอนของอาที่บอกว่าเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้สิ่งที่เปลี่ยนได้คือตัวเองอันดับแรกต้องรู้จักหาความสุขให้ตัวเองไม่เอาความสุขไปผูกกับคนอื่นกับชีวิตตอนนี้สำหรับจันก็คือมันเป็นไปตามที่วางแผนไว้หมดแล้วอาจจะช้าหน่อยแต่ก็เป็นไปตามที่วางไว้ทั้งหมดทั้งหมดนี้เป็นจันในวันนี้ถูกออกแบบไว้แล้วแหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆค่ะวันนี้ทางทีมงานไม่พลาดนะคะจะพาทุกท่านไปติดตามชมบ้านของเธอกันที่ต้องบอกว่าราคาไม่ธรรมดาราคาจะเป็นยังไงคะมาติดตามชมเรื่องราวไปพร้อมๆกันค่ะ